เคยสงสัยกันไหมครับว่าวิธีใส่ปุ๋ยที่เราทำตามๆกันมาเนี่ยมันอาจจะกำลังทำให้เราเสียเงินค่าปุ๋ยไปแบบฟรีๆเลยก็ได้นะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับเทคนิคการใส่ปุ๋ยที่มันถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์จริงๆ ซึ่งผมบอกเลยว่าจะช่วยให้ประหยัดขึ้นแถมยังได้ผลดีขึ้นแบบโอ้โหคนละเรื่องเลยครับ เนี่ยครับภาพนี้เลย คุ้นกันดีใช่ไหมครับ การเทปุ๋ยอัดเข้าไปแน่น ๆ ที่โคนต้น แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะไอ้วิธีที่เราทำกันมาตลอดชีวิตเนี่ย มันอาจจะเป็นการเอาเงินค่าปุ๋ยแพงๆ ไปทิ้งลงดินเฉยๆหรือเปล่านะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ความผิดพลาดสุดคลาสสิกที่เจอบ่อยที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าใส่ปุ๋ยต้องใส่ชิดโคนต้นสิ ซึ่งเรากำลังจะมาพิสูจน์ให้เห็นกันชัดๆเลยครับว่าทำไมมันถึงสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ คือความเชื่อที่ได้ยินกันมาจนชินหูเลยก็คือ ใส่ปุ๋ยต้องใส่ให้ชิดโคนต้นให้มากที่สุด พืชมันจะได้กินปุ๋ยได้ไวๆได้เต็มที่ ฟังเพลินๆมันก็ดูสมเหตุสมผลดีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยว่า ความเชื่อนี้มันจริง หรือเราเข้าใจผิดกันมาตลอด แต่ความจริงก็คือการทำแบบนั้นมันส่งผลเสียมากกว่าที่คิดครับ หนึ่งคือปุ๋ยส่วนใหญ่ที่ใส่ไปน่ะพืชไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับกลายเป็นว่าเราเสียเงินเปล่าๆ 2คือที่สำคัญกว่านั้น ความเข้มข้นของปุ๋ยที่มันสูงเกินไปตรงโคนต้นน่ะอาจจะทำให้รากไหม้หรือร้ายกว่านั้นคือลำต้นเน่าได้เลยนะ เอ้า แล้วถ้าไม่ใช่ที่โคนต้นล่ะ แล้วพืชมันกินอาหารตรงไหนกันแน่ ในหัวข้อที่ 2 นี้แหละครับ เราจะมาหากันให้เจอเลยว่า ปากที่แท้จริงของพืชเนี่ย มันซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่ และเนี่ยครับ พระเอกตัวจริงของเราในวันนี้ รากฝอย หรือที่เรียกว่า root hairs นะครับ มันไม่ใช่รากใหญ่ๆ แข็งๆ ที่เราเห็นด้วยตาเปล่านะ แต่มันเป็นเซลล์รากที่เล็กมากๆ เล็กระดับที่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูเลยล่ะครับ แล้วเจ้าพวกนี้แหละครับ คือปากที่แท้จริงของพืชที่ใช้ดูดน้ำดูดอาหาร คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้ปากเล็กๆ จิ๋วๆ พวกนี้มันอยู่ตรงไหนกันล่ะ จุดที่พีคที่สุดก็คือ มันไม่ได้อยู่ที่โคนต้นเลยครับ แต่มันจะกระจายตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นบริเวณปลายสุดของราก ซึ่งตำแหน่งของมันจะตรงกับขอบนอกสุดของทรงพุ่มใบไม้พอดีเป๊ะๆเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เวลาฝนตก น้ำฝนที่หยดติ๊งๆ ลงมาจากใบนอกสุดของต้นไม้ มันตกกระทบพื้นตรงไหน บริเวณนั้นแหละครับที่เราเรียกว่า drip line หรือแนวหยดน้ำ ซึ่งมันก็คือโซนร้านอาหารบุฟเฟ่ของพืชนั่นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่าต้องไปเสิร์ฟอาหารที่ไหน ทีนี้มาดูกันต่อในหัวข้อที่ 3 ครับว่า อาหารหรือปุ๋ยแต่ละชนิดเนี่ย มันมีนิสัยการเดินทางเป็นยังไง เพราะนี่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ดูทางซ้ายก่อน ไนโตรเจน หรือตัว N โอ้โห ตัวนี้เป็นสายเที่ยวเลย เคลื่อนที่เก่งมาก ละลายไปกับน้ำได้สบายๆ แต่หันมาดูทางขวาครับ ฟอสฟอรัส หรือตัว P นี่แหละครับธาตุอ่านจอมขี้เกียจของเรา คือมันแทบจะไม่ขยับไปไหนเลยครับ วางไว้ตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ และนี่คือตัวเลขจากงานวิจัยที่อาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะครับ รู้ไหมครับว่าฟอสฟอรัสที่เราใส่ลงไปในดินเนี่ย มันเคลื่อนที่จากจุดที่มันอยู่ได้ไกลสุดแค่ 1-5 เซนติเมตรเท่านั้นครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ แค่ 1-5 เซนติเมตรจริง ๆ ไม่ได้พูดเล่น ทีนี้เห็นภาพชัดแจ๋วเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสไปกองไว้ที่โคนต้น ซึ่งมันอาจจะห่างจากปลายรากเป็นเม็ดๆเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับประโยคนี้เลยครับ รากฝอยที่รอรับอาหารอยู่ตรงปลายทรงพุ่ม ไม่มีวันได้รับปุ๋ยนั้นเลยแม้แต่น้อย เสียเงิน เสียของ แถมยังเสียแรงเปล่าๆด้วย เมื่อเข้าใจปัญหาและเหตุผลทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาของวิธีแก้ครับ ในหัวข้อที่ 4 นี้ เราจะมาดูกันว่า วิธีใส่ปุ๋ยอย่างชาญฉลาดแบบที่มือโปรเขาทำกันน่ะ เขาทำกันยังไง วิธีใส่ปุ๋ยแบบฉลาดๆทำได้ง่ายนิดเดียวแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองครับ 1. เดินไปที่ต้นไม้แล้วก็มองหาแนวขอบทรงพุ่มให้เจอ 2. โรยปุ๋ยเป็นวงแหวนตามแนวนั้นเลยครับ และ 3. ใช้คราดพรวนดินกรุบปุ๋ยเบาๆ ให้ปุ๋ยมันได้สัมผัสกับดินและความชื้น เห็นไหมครับ ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีกนี่คือตารางแนะนำระยะห่างและความลึกที่เหมาะสมสำหรับพืชแต่ละกลุ่มครับ จะเห็นเลยว่ายิ่งต้นไม้ใหญ่ขึ้นทรงพุ่มมันกว้างขึ้น เราก็ต้องใส่ปุ๋ยให้ห่างจากโคนต้นมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ อ้อ แล้วก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญมาก ๆ ที่ใช้ได้กับการใส่ปุ๋ยทุกชนิดเลยนะครับ คือต้องรดน้ำตามเสมอ หรือไม่ก็ใส่ก่อนที่ฝนจะตก เพื่อให้ปุ๋ยมันละลายแล้วก็ซึมลงสู่ดิน ไปถึงบริเวณที่รากฝอยเขารออยู่นั่นเอง แล้วสำหรับใครที่เพิ่งใส่ปุ๋ยชิดโคนไป ไม่ต้องกังวลนะครับ มีวิธีแก้คือให้รีบรดน้ำล้างดินบริเวณนั้นให้โชกๆเลย เพื่อที่จะได้เจือจางความเข้มข้นของปุ๋ย แล้วก็ลดความเสี่ยงที่รากจะเสียหายครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ข้อสรุปในหัวข้อสุดท้ายครับ จะเห็นได้ว่าแค่เราเข้าใจธรรมชาติของพืชกับปุ๋ย แล้วปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราเพียงเล็กน้อยเนี่ย ผลลัพธ์มันต่างกันมหาศาลเลย นี่ไม่ใช่การทำงานให้หนักขึ้นนะครับ แต่คือการทำงานอย่างชาญฉลาด เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่ามันช่วยให้เราประหยัดเงินค่าปุ๋ยไปได้เยอะมาก แถมยังทำให้มั่นใจได้ว่าพืชได้รับสารอาหารแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริง ๆ ผลที่ตามมาก็คือพืชจะโตไว แข็งแรง ให้ผลผลิตดีขึ้น สรุปง่ายๆ ก็คือทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราลงทุนไปในสวนหรือในไร่ของเรามันคุ้มค่าที่สุดนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ในเมื่อตอนนี้เรารู้ความลับทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเปลี่ยนวิธีใส่ปุ๋ยแบบเดิมๆมาใช้วิธีที่มันฉลาดกว่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า และความคุ้มค่าที่มากกว่าเดิม ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ